เรามีฝีมือเรามีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยที่ย่อ จากของผู้ใหญ่ที่เป็นสวยๆลงมาเป็นเด็ก
อืม อืม
ปรากฏว่ามัน เราว่าเราทำสวยเราว่าเราทำดีแต่มันแหมมันเหมือนกับว่ามันรู้สึกยังไม่เป็นที่ถูกใจมันต้องมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคกว่าจะได้สัก300ตัว200ตัวเนี่ยก็เหนื่อยแบบ
จากเป้าของเราเนี่ยนะ
ต้องทุ่มทั้งตัว
อืมอืมอืม
ออกตลาด หมายถึงว่าเราออกตามต่างจังหวัดไปออกบูธไปอะไรพวกนี้ฮะไม่มีแบบมีเวลาที่จะ
อืม
แทบจะแยกร่าง เมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมไม่ได้มาเรียนรู้ฮวงจุ้ยผมก็คงจะต้องเหนื่อยแบบ ไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะว่าทำงานทุ่มเทมาก
อืม
ตอนหลังเนี่ยพอเราเรียนรู้ฮวงจุ้ยเราใช้คนเป็นเราให้ บริวารเราให้ลูกน้องเราไปทำในแทนเราได้ เราก็ไม่เหนื่อย
อืม
แล้วเราก็มาเรียนฮวงจุ้ย แล้วก็มานั่งคิดหานโยบายหาทิศทางการทำธุรกิจต่างๆเพราะเราจะมีเวลา
ยอดขายหลังจากทำฮวงจุ้ยไปแล้ว
ครับ
ยอดขายเป็นไง
ตอนนี้สบายสบาย